มึงจะเอาขนาดไหนวะ นี่รถจะออกนี่ติด
Ya, ya.
Start kami terus start terus
start. Kami terus start dengan bapa dua tu selalu.
จะได้ไปให้ถึงกรุงเทพไงนะ แล้วก็ไปส่งที่ผู้บางกรวย แถวบางสะพาน ที่ประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งยังปิดอยู่ ก็จะมีรถตำรวจทางหลวง นำเราไปเป็นระยะระยะ เพื่อให้พวกเราได้มั่นใจว่าเราไป แสวงบุญที่นครเมกาโดยสายการบิน นะครับผมเองในนามของท่านเลขาธิการสบตครับก็ไม่มี
آمين. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر. اللهم هون علينا سفرنا هذا. اللهم هون علينا سفرنا. نعوذ بك من وعثاء السفر وسوء المنقلب اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
ค่ะสำหรับผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้นะคะทางสบตจะมีการดูแลหรือว่าสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนแรกสุดเลยสบตเนี่ย จะต้องอำนวยความสะดวก ของบรรดาพี่น้องมุสลิมที่จะไปแสวงบุญในครั้งนี้ครับ ให้ไปถึงกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิเนี่ย วันนี้ก็เป็นชุดแรกครับที่เดินทางโดยรถยนต์ประมาณ300กว่าคนจากนราธิวาสเนี่ย แต่ก็มีปัญหาว่าขณะนี้มีการประท้วงปิดถนนอยู่ สบตก็เป็นห่วงเป็นใยครับก็เลยให้ มีตำรวจทางหลวงและก็มีเจ้าที่สบตนำคณะไป ก็คิดว่าวันที่7ก็สามารถขึ้นเครื่องได้ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่จะขึ้น ไปแสวงบุญครั้งนี้โดยเครื่องบินที่ขึ้นจากสนามบินหาดใหญ่ หรือสนามบินนราธิวาสซึ่งเป็นปีแรกเนี่ย ในวันเสาร์นี้ เวลาบ่ายโมงกว่าเนี่ยก็จะเป็นเที่ยวแรกแล้วก็4 โมงเย็นก็อีกเที่ยวหนึ่ง ซึ่งในส่วนนี้มีท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านประชาพรหมนอกเนี่ย จะเป็นประธานในการที่จะให้มีการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ที่นราธิวาสนะครับ แล้วก็ในส่วนของหาดใหญ่เองก็ท่านเลขาทวี ก็คงจะได้ไปส่งพี่น้องที่จะไปแสวงบุญที่สนามบินหาดใหญ่ในวันที่ 8 นั่นคือสิ่งที่อำนวยความสะดวกในส่วนของการเดินทาง แต่อย่างไรก็ตามระหว่างที่มีการปฏิบัติสารกิจที่นครเมกะนั้น ก็จะมีทีมงานของสบต.ส่วนหนึ่งครับที่จะไปดูแลที่นั่นด้วยครับ
จะให้ฝากอะไรให้กับคณะที่จะไปฮัจญ์ไหมคะ
ครับก็เป็นปกติเวลาไปเราก็ห่วงใยเรื่องของสุขภาพ เพราะก่อนไปเราก็มีการประชุมสัมมนาให้มีความเตรียมพร้อมอยู่ แล้วก็ไปที่นั่นก็ขอให้ทุกคนพยายามรักษาสุขภาพของตัวเอง เพราะที่นั่นต้องใช้ชีวิตท่ามกลางคนหมู่มากนะครับก็ขอให้ดูเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยสบต.มีทีมงานไปช่วยอำนวยความสะดวกอยู่แล้วมีหมอไปกับคณะด้วยรวมทั้งไปดูเรื่องของที่พักที่อยู่อะไรทั้งหลายให้คนเหล่านั้นเนี่ย ก็ฝากอยู่เรื่องเดียวครับไปแล้วขอให้พยายามให้เห็น ถึงศักยภาพของคนไทย ที่ไปอยู่ที่ดินแดนแห่งนั้นซึ่งมีคนอยู่เยอะ ให้ก็เห็นว่าประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่น่าอยู่ แล้วทุกคนดูแลกันนะครับในลักษณะที่ว่าเป็นพี่น้อง ที่ไปจากพื้นที่เดียวกัน นะครับเชื่อว่าทุกคนอยู่ที่นั่นก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแน่นอนครับ